ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Anter วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับมดนักขุด รูปร่างแปลกตาไม่เหมือนใคร นี่คือมดกระหร่างดินธรรมดา หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อมดหนวดเจ็ดทุ่ง บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีสองชื่อ และชื่อหนวดเจ็ดทุ่งมาจากไหน เรื่องนี้เราได้ไปถามดร.วิยวัฒน์ใจตรง ผู้ที่เป็นคนตั้งชื่อให้กับมดชนิดนี้ โดยท่านบอกว่าหนวดของน้องเมื่อขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้ว จะเห็นว่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ปล้อง และในตอนที่เจอเจ้าสายพันธุ์นี้ทำรังและวิ่งอยู่ในทุ่งโล่ง จึงได้ชื่อว่ามดหนวดเจ็ดทุ่ง แต่ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นมดกระหร่างดินธรรมดา ฟังชื่อแล้วก็ดูธรรมดาธรรมดาจริงๆนะ ชื่อมดหนวดเจ็ดทุ่งดูมีอะไรให้น่าค้นหากว่าตั้งเยอะ ทุกคนว่าไหม จุดเด่นของน้องที่ทำให้ทุกคนสะดุดตาตั้งแต่เห็น คือส่วนท้องที่โค้งเข้าและชี้ลงพื้น หรือชี้มาที่ด้านหน้าในบางครั้ง ซึ่งแตกต่างจากมดส่วนใหญ่ที่จะชี้ตรงไปที่ด้านหลัง แถมน้องยังมีขนที่ค่อนข้างยาว ปกคลุมไปทั่วทั้งตัว และยังมีหนามเล็กๆ2อันที่ด้านหลังอีกด้วย ในธรรมชาติ มดหนวดเจ็ดทุ่งจะชอบทำรังอยู่ในดิน บนพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 500 เมตรขึ้นไป หรือตามพื้นที่ราบสูงนั่นเอง ดังนั้นหากจะเลี้ยงน้องให้แข็งแรงโตไว ควรจะเลี้ยงในรังที่อากาศไม่ร้อนและมีความชื้นสูงพอสมควร นอกจากนี้น้องยังเป็นมดนักขุดที่ขุดเก่งมากๆอีกด้วย ลักษณะทั่วไป มดหนวดเจ็ดทุ่งเป็นมดที่เลี้ยงง่าย กินน้ำหวานเป็นอาหารหลัก ไม่มีพิษ และยังสามารถเลี้ยงได้กับรังเทียมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรังหลอดแก้ว รังอะคริลิก รังปูน หรือตู้ใส่ดินให้มดขุดเอง นางพญาของมดชนิดนี้ในธรรมชาติ อาจจะมีอายุได้ถึง 20 ปี และในรังใหญ่ๆ จะมีมดงานได้ถึงหลักหมื่นตัว ยังพบว่ามดหนวดเจ็ดทุ่งสามารถมีนางพญาหลายตัวในรังเดียวกันได้อีกด้วย และเมื่อเราได้รู้กันไปแล้วว่า มดหนวดเจ็ดทุ่งเป็นมดนักขุดตัวยง วันนี้เราเลยจะมาทดลองดูกันว่าน้องจะขุดได้เก่งแค่ไหน โดยเราจะทำการย้ายน้องไปเลี้ยงในตู้กระจกที่ใส่ดิน เพื่อให้น้องได้ขุดและสร้างรังด้วยตัวเอง สำหรับใครที่อยากรู้วิธี set up ตู้กระจกให้มดขุดเองแบบนี้ สามารถคลิกที่ตัวไอด้านบนได้เลย เนื่องจากในตู้ใส่ดิน จะทำความสะอาดได้ค่อนข้างยาก เราได้ทำการใส่สปริงเทลลงไปด้วย ซึ่งสปริงเทลหรือแมลงหางดีดนั้น เป็นแมลงขนาดเล็กประมาณ 1-2 มิลลิเมตร ชอบกินเชื้อราและเศษซากต่างๆตามพื้นดิน และไม่เป็นอันตรายต่อมด เราได้ต่อท่อยางที่ฝาของตู้ ส่วนปลายอีกด้านของท่อจะเสียบไว้กับอุปกรณ์เชื่อมต่อหลอดทดลอง ก่อนที่จะเริ่มย้ายน้อง เราจะนำกระดาษลังมาตัดให้พอดีกับพื้นที่ของดินในตู้ เพราะเราอยากให้มดทำรังที่ฝั่งนี้ จึงจะต้องปิดพื้นที่ตรงนี้ให้มืดเอาไว้ จากนั้นติดเทปกาวด้านข้าง เพื่อให้เราสามารถเปิดดูได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็นำหลอดทดลองที่เราเลี้ยงน้องเอาไว้ มาเสียบต่อเข้ากับอุปกรณ์ได้เลย เราได้พบความผิดพลาดบางอย่างจากการย้ายครั้งนี้ นั่นคือการเชื่อมต่อหลอดในแนวตั้ง จะทำให้มีไข่และตัวอ่อนบางส่วน หล่นลงไปในตู้ ก่อนที่มดงานจะเริ่มลงมือขุด หวังว่าเจ้าตัวเล็กเหล่านี้คงจะไม่เป็นอะไรนะ ในที่สุดก็เริ่มมีมดงานเดินลงมาสำรวจพื้นที่แล้ว ผ่านไปเพียงไม่กี่นาที ก็มีมดงานลงมาเยอะมาก และช่วยกันขุดอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เราจะปล่อยให้น้องขุดกันไปก่อน แล้วกลับมาดูกันอีกครั้ง หลังจากย้ายออกจนหมด เรารีบถอดท่อออกทันที ตอนนี้น้องๆขุดลงไปเยอะมาก ดินที่ขนออกมากองเป็นภูเขาจนแทบจะถึงฝาปิดแล้ว มีการขนตัวอ่อนและไข่ลงไปเก็บไว้ในห้องอย่างเรียบร้อย รวมถึงนางพญาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ แถมยังมีเรื่องเกินความคาดหมายของเรา เพราะน้องได้ขุดเป็นเส้นทางไปรอบตู้ ยังมีทางเข้าออกเพิ่มขึ้นมาอีกหลายทาง ซึ่งถือว่าเป็นการขุดที่ไวมากๆ แม้ตอนนี้เองน้องก็ยังขุดกันอย่างไม่หยุดหย่อน สมกับเป็นมดนักขุดจริงๆ หลังจากเหน็ดเหนื่อยสร้างบ้านกันมาหลายชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้เวลาให้รางวัลแล้ว และนี่คือน้ำหวานโปรตีน Anter Juice Plus ที่เราใส่ถ้วยเตรียมไว้ให้น้องๆ มดงานทยอยเพิ่มจำนวนเข้ามาเรื่อยๆ ดูแล้วน่าอร่อยจริงๆ น้องมดงานเคาะก้นเป็นจังหวะระหว่างกินน้ำหวานด้วย น่ารักจัง ถ้าหากใครอยากจะลองทำบ้านให้มดขุดเองแบบนี้ ก็สามารถลองทำตามกันได้เลย หรือถ้ามีไอเดียในการทำรังให้มดขุดเองแบบอื่นๆ ก็มาแชร์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ Anter ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ